สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่คนที่อยู่ในประกันสังคมนะครับ ต้องไปลงทะเบียนมาตรา 33 เรารักกันนะครับ โดยนะครับสามารถไปลงทะเบียนได้ที่ www.m33 เรารักกัน .com นะครับ วิธีการลงทะเบียนก็ง่ายง่ายนะครับสำหรับใครที่จะลงทะเบียนนะครับทำตามผมได้เลยนะครับ การลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเยียวยาสำหรับคนที่อยู่ในมาตรา 33 นะครับผมสามารถเข้าเว็บไซต์โครงการม33เรารักกันนะครับ แล้วก็กดที่ประชาชนลงทะเบียนใหม่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ระบบจะลิงก์เข้าไปในข้อมูลนะครับ แล้วก็นโยบายเงื่อนไขของโครงการนะครับ เราก็ง่ายๆครับ แค่กดอ่านแล้วก็กดยอมรับข้อมูลนะครับ ข้อมูลโครงการก็จะมีว่าเรา มีเป็นการจ่ายช่วยเหลือเยียวยานะ เป็นการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ แล้วก็ใช้งานได้ถึง 31 พฤษภาคมนะครับผม ก็สามารถที่จะกด หลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมนะครับ เพื่อเข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับ โดยท่านกดติ๊กถูกด้านหน้าของเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับผมระบบก็จะลิงก์เข้าไปให้ท่านกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนนะครับ โดยสามารถใส่ชื่อ บัตรประชาชน เลขหลังบัตร วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์นะครับผมอีเมลนะครับ ท่านก็ใส่ไปอ่ะนี่ผมเดี๋ยวกรอกก่อนนะครับอ่ะผมกรอกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กดยืนยัน ระบบจะส่ง OTP ไปยังมือถือที่ท่านลงทะเบียนนะครับ ท่านก็เอา OTP มากรอกนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับ ระบบก็จะบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆเลยการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 31 พฤษภาคมในการใช้สิทธิ์ในวันสุดท้ายนะครับผมการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนง่าย ๆนะครับ เป็นคนที่สัญชาติไทยนะครับ เป็นคนที่อยู่ในมาตรา 33 หรือประกันสังคมเรานี่แหละครับ ปิดลงทะเบียนในวันที่ 7 มีนาคมนะครับ วันที่ 8มีนาก็จะเป็นการคัดกรองนะครับ วันที่ 15 จะเป็นการประกาศสิทธิ์นะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ วันที่ 15 มีนาคมนะครับ เข้ามาเช็คสิทธิ์ของท่านได้เลยนะครับผมส่วนวันที่ 22 จะเป็นการรับเงินวันแรกนะครับ ยืนยันสิทธิ์รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ